แต่ยังไงก็ตามทีเตือนนะครับย้ำทุกอย่างก็คือว่าเมาไม่ขับไม่ไหวจริงๆเนี่ยพักเถอะนะเรียกรถสาธารณะมารับน่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดปลอดภัยทั้งตัวคุณเองปลอดภัยทั้งเพื่อนร่วมทางเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้อิโหนอิเหน่อย่างที่บอกมาถ้าออกมาเช้าอย่างเงี้ยตีสี่ตีห้า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
คนเขาใช้ชีวิตปกติเขาเริ่มออกมาแล้วไง
หลายคนออกกำลังกายหลายคนปั่นจักรยานแล้วเราก็เจอเคสแบบนี้เยอะมากอืม
ใช่ ถูกฮะเพราะถ้าเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่าให้เขาไปโดนด้วยเลยดังนั้นตัวเราเองต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ไปดูบรรยากาศเรื่องของการเดินทางกลับบ้านนะครับกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้หน่อยไปที่หมอชิต2กันก่อนครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเดินทางวันนี้ภาพรวมเนี่ยค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับติดตามรายงานสดครับจากคุณวรภัทร ภัททิยากุลครับจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหมอชิตครับคุณวรภัทรครับเชิญครับ
อย่างที่บอกไปนะครับการจราจรค่อนข้างที่จะคล่องตัวอย่างที่ผมยืนอยู่เป็นจุดการรายงานสดณขณะนี้ก็คือหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือหมอชิต2นะครับเนี่ยฮะบรรยากาศด้านหลังคือบรรยากาศบริเวณถนนนะครับจะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะโล่งขณะที่เจ้าหน้าที่ทั้งกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คอยอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่แล้วครับผู้ชมครับทีนี้ทีมข่าวของเราทีมข่าว NBT เราสำรวจสภาพการจราจรจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT โดยมีจุดมุ่งหมายที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิต2ให้ภาพเล่าเรื่องนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ถนนวิภาวดีรังสิตผ่านสวนจตุจักรนะครับตลาดอตกเนี่ยนะฮะกระทั่งมาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิต2อย่างที่คุณผู้ชมเห็นการจราจรนั้นค่อนข้างคล่องตัวมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเมื่อถึงบริเวณสถานีขนส่งนะครับ ทีนี้จากการสอบถามพี่วินมอเตอร์ไซค์บริเวณด้านหน้าสถานีขนส่งนะครับบอกว่า ในช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยการจราจรไม่หนาแน่นเท่าไหร่เนื่องจากผู้โดยสารจะเป็นการเดินทางระยะสั้นครับ แต่ว่าการจราจรจะเริ่มหนาแน่นในช่วงเย็นซึ่งเป็นการเดินทางออกต่างจังหวัดในระยะยาวแต่ในผู้โดยสารต้องมีการเตรียมความพร้อมเผื่อเวลาการเดินทางไว้ด้วยนะครับ
ไม่ติดครับผม ส่วนมากจะไปติดเอาช่วงตอนเย็นนะครับเพราะว่าเดินทางออกต่างจังหวัดเยอะครับสายยาวสายอีสาน สายเหนือสายอีสาน ติดมากเลยช่วงเย็นน่ะ
ก็สอดคล้องกับผู้โดยสารที่เดินทางก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเช้าวันนี้การจราจรไม่หนาแน่นเท่าไหร่สามารถเดินทางได้สะดวกสิ่งสำคัญก็คือการวางแผนล่วงหน้านะครับจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะตกรถหรือเปล่า
อันนี้เราไปไว ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่แต่ถ้าเราไปประมาณ31 1อะไรเงี้ยจะหนาแน่นมากรถจะติดอะค่ะ
จองตั๋วล่วงหน้านานไหมครับเนี่ย
ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
เดือนนึงก็ถือว่านานนะ
ใช่
เรามีประสบการณ์ในการ จองตั๋วแบบนี้บ่อยๆไหมเนี่ย
<laughs> บ่อยค่ะถ้ากลับเหนือก็จะจองไว้เดือนเหมือนกันเพราะว่าถ้าเรามาจองช้ารถมันก็เต็ม อันนี้ขนาดจองไว้เดือนนะว่าจะกลับวันที่2รถเต็มเลยกลับไม่ได้ก็รอเลื่อนไปเป็นวันที่3
ให้บริการสะดวกสบายดีไหมครับบขส.ที่นี่
ดีค่ะดีมากด้วยเพราะว่าถ้ากลับเหนือก็จะใช้ของบขส.ตลอดอันนี้ไปใต้ก็ใช้ของบขส.เหมือนกัน เพราะว่าเราไว้ใจเขาอะ <laughs> เพราะว่าเรานั่งเขาบ่อยๆ ถ้าไปที่บ้านถ้าไปเหนือก็เพราะว่าคิวรถเขาไปจอดที่แม่อายก็เลยบ้านเราไปเพราะว่าเขาคุ้นเส้นทางเราก็มั่นใจในตัวเขาไง ขอให้เดินทางแล้วก็เตรียมความพร้อมอะไร ดูแลสุขภาพให้ดี <laughs> ใช่ต้องวางแผนล่วงหน้าถ้าเรามาฉุกเฉินอย่างนี้บางทีเราก็อาจจะตกรถก็ได้ แต่ถ้าไปรถเสริมอ่ะมันก็ไม่โอเคเหมือนเราจองล่วงหน้า
นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับเรื่องของการขายตั๋วเกินราคาครับเรื่องนี้นางสาวรับพิพันธ์วันพินทุท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารการเดินรถรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นะครับออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่ารถโดยสารดังกล่าวเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางมีต้นทุนที่ไม่สามารถรับผู้โดยสารเดินทางกลับได้ดังนั้นราคาตั๋วจึงแพงมากกว่าปกตินะครับอยู่ที่ 15-20% อันนี้เป็นการชี้แจงจากบขส.นะครับโดยเน้นย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักเกณฑ์ท่านเน้นย้ำอีกเรื่องนะครับว่าหากท่านซื้อตั๋วขอให้มาซื้อหน้าตู้นะครับเพราะว่าป้องกันที่จะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงในช่วงของปีใหม่ในช่วงของการเดินทางกลับช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้จะได้กลับบ้านอย่างมีความสุขนะครับทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ครับขอบคุณครับคุณบุ๊กวรพัฒน์ พัทยากุลอันนี้ก็หนุ่มใต้นะหนุ่มสุราษฎร์ก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน
ครับ ทำงานข้ามปีเหมือนกัน
<laughs> ทำงานข้ามปีเหมือนกันครับ
ครับเราเห็นบรรยากาศในพื้นที่กรุงเทพรวมถึงการเดินทางออกกันไปแล้วนะฮะไปดูปลายทางจุดรับนะฮะคนที่ไปรวมตัวกันปลายทางกันหน่อยหลายพื้นที่บรรยากาศคึกคักเช่นเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรยากาศ